สวัสดีค่ะ มื้อนี้เพชรกสิพาเพื่อนเพื่อนค่ะ ไป หยังฮู้บ่ค่ะ ไปซื้อของขวัญคริสต์มาสอยู่ห้างไกลๆเนาะค่ะเนาะ ยังขาดอยู่หลายคนค่ะบ่ทันได้ลูกก็บ่ทันได้ สามีก็บ่ทันได้ค่ะ ดังนั้นเพชร ก็เลย ต้องย่าง ลุยหิมะเพื่อที่จะไปซื้อของขวัญคริสต์มาสค่ะ ซื้อให้มันแล้วจบสิ้นไปเนาะค่ะเนาะ มีหลายคนที่ยังบ่ซื้อย่าก็บ่ทันซื้อค่ะหลานก็บ่ทันซื้อ หรือว่าหลานนี่สามีเป็นคนจัดการก็บ่รู้ค่ะ การ ไปซื้อของนี่ว้ายเป็นหยังที่บ่ปรารถนาให้จ่ายเงินได้อยู่ค่ะ แต่ว่าให้ซื้อของโอ้ขี้คร้านหลายค่ะ บรรยากาศก็อยู่เทิงหิมะค่ะ หิมะตกปกคลุมไปด้วยความสวยของหิมะเนาะค่ะ ย่างไปเรื่อยๆหิมะเปียกเด้อค่ะเด้อ ดังนั้น เราก็ ไปฮอดก็สิเปียกมกซอกแมกแซกค่ะบ่ได้ใส่กางเกงอีกชั้นหนึ่งมาค่ะ เป็นหิมะที่กำลังจะ ละลายที่กำลังจะละลายค่ะ อากาศเริ่มลดลงเรื่อยๆค่ะ หวังอย่างยิ่งค่ะว่าช่วงคริสต์มาสนี่เราก็จะมี เราจะมีหิมะให้เห็นโปรยปราย อู้ เบิ่งกิจกรรมครอบครัวเขาก็ปะพากันปั้นหิมะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นปั้นหิมะได้พอดีค่ะ เขาก็ก่อกองไฟกัน ก่อกองไฟ เฮ็ดได้พา เห็นบ่คะบรรยากาศก่อกองไฟ แล้วก็ต้นคริสต์มาส เป็นบรรยากาศที่ครอบครัวเขาเล่นกันเนาะค่ะเนาะ พ่อแม่พี่น้องก็พาครอบครัวไปเล่นอะไรประมาณนี้ ลูกเล็กเด็กแดงอย่างเพชรมี ลูกใหญ่แล้วเขาก็บ่เล่นนำเนาะค่ะ โตไผโตมันเขาก็ไปเล่นกับหมู่ สิพาไปเบิ่งมนุษย์หิมะโตนี้ค่ะ สงสัยพ่อแม่ลูกแน่เลยค่ะ กลิ่นหอมของการ ย่าง เห็นบ่คะ นี่คือมนุษย์หิมะ เพชรก็จะไปซื้อแครอทค่ะ มาตกแต่งเฮ็ดอยู่บ้านคือกัน มีปาก มีหยัง มนุษย์หิมะยืนนะคะ The snow, the snow, เห็นขอบหน้าต่างบ่คะ ประดับไฟสวยงามทุกบ้านค่ะ โอ้หมามารู้แล้วเรามาขโมยต้นนี้ไปทำไอ้นั่นเลยกว่า เห็นไหมน่ะ มีการวางแผนสิลักต้นคริสต์มาสไปเฮ็ดที่จุดเทียนค่ะ บ่ได้บ่ได้บ่ได้ที่นี่เขาจะไม่ขโมยกัน เพราะว่าคนอยู่บ้านบ่ทันเฮ็ดให้มาม่าเลย สั่งให้ทำก็ไม่ทำ ในที่สุดเราก็มาถึงห้างนะคะ เห็นห้างบ่คะ ถัดมาก็เป็นตำรวจค่ะ ส่วนลูกสาวยางเร็วขนาดเลยบ่ท่าแม่เลย <laughs> ยังไงเราซื้อตัวนี้ ไปแขวนหน้าบ้านของปลอม
Vill ha resten over, det går bra.
เก้าสิบมาโตด้วยอควาเรียมตัวป่าซื้อของขวัญให้หมาค่ะ ให้หมา เขาก็มีสัตว์เลี้ยงนะคะ อาหารต่างๆ มีนก
Julegave.
โอ้ยแล้วก็โตอีหยังน้องชิง
Mamma, jeg vil ta.
ซื้อของแล้วเราก็มาเติมพลังค่ะ มันเป็นโอวัลติน ตามด้วยเค้ก เค้กอะไรคุณรู้ไหม เค้กแครอท อืม ตาก็จะปิดแล้ว คลิปในการช้อปปิ้ง ช้อปปิ้งเรียบร้อยแล้วค่ะช้อปปิ้งเรียบร้อยแล้วในถุงหมากใหญ่เซ่ซ้ายเซ่ขวาแล้วค่ะได้เวลากลับบ้านแล้วค่ะสี่โมงกว่าแล้ว มืดตื้อๆย่างแป๊บเดียวสิเป็นลมค่ะ โอ้ my god นั่นล่ะค่ะคลิปนี้เพชรขอฝากไว้แค่นี้เด้อค่ะเด้อเจอกันเจอกันคลิปหน้าค่ะ รถก็แล่นไปหิมะก็เริ่มละลายเนาะค่ะ เจอกันคลิปหน้าขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขและสมหวังค่ะ สุขสันต์วันคริสต์มาสเร็วๆนี้ค่ะ ได้เวลามารีวิวของขวัญวันคริสต์มาสมื้อที่สิซื้อไปเนาะค่ะนี่ซื้อให้เจ้าของค่ะเจ้าของ ตรงนี้ก็เป็นหูหมูค่ะสำหรับหมานะคะหมาของย่าค่ะ และก็เพื่อนร่วมงานค่ะ ตัวนี้ของเพื่อนร่วมงานเดี๋ยวเพชรก็จะจัดการห่อเนาะค่ะ ตามด้วยเพื่อนร่วมงานคือกันค่ะ ตรงนี้ก็เดี๋ยวค่อยเอาไปห่อข้างบนค่ะ ก็ตามด้วยของ ลูกชายเพื่อนเนาะค่ะเนาะ ของลูกชายเพื่อน ของลูกชายเจ้าของของลูกสาวเจ้าเพชรบ่ได้จักอันค่ะ ไม่ได้เลย เขาก็จะมีถุงเรียบร้อยมาจั่งซี้เนาะค่ะเราก็สามารถแพ็คไปได้เลยค่ะ แพ็คเข้าไป ง่ายต่อการแพ็คนะคะ มื้ออื่นเพชรไปยิมเพชรก็สิจัดการเอาไปแจกจ่ายค่ะ แจกจ่าย ก็เป็นอันเรียบร้อยตัว โอ้ย เขา ก็ฉีกออกอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็จัดการ พับจั่งใดล่ะคะ ได้บ่ เอ้า คือบ่ติดล่ะ อ๋อ ว้าย มันสิบ่พ้นเทปบ่คะ นี่ก็บีบไป เป็นอันเรียบร้อย อีก อีกสองเจ้า เขาก็จะมีสองเจ้าเนาะค่ะ เอานี่เลือก สองเจ้า มาลุ้นกันว่าไซส์ไหนกับไซส์ไหน อืม นี่ จำได้บ่คะของไผของไผบาดนี้ จำได้เหมือนเดิม เพิ่มเติมคือโอโจด้วยอะไรประมาณ เขา เขาก็จะมีใบสำหรับเปลี่ยนได้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเขามีแล้วพ่อแม่ก็สามารถเอาไปเปลี่ยนได้ค่ะ โอ้ย สองคนนี่ต้องเอาห่างกันต้อง เอ่อ เขียนสติกเกอร์ สติกเกอร์ก็ซื้อมาเรียบร้อยค่ะ แล้วก็เขียนสำหรับของไผเป็นของไผเนาะค่ะ จากนั้นมากอะของเพื่อนลูกสาวค่ะ เพื่อนลูกสาวก็เป็นจิวเวลรี่เล็กๆน้อยๆ นี่ตามด้วย ของสามีค่ะ สามีต้องโปรดปรานแน่นอน ตรงนี้ของสามีเนาะค่ะเนาะ เหลืออีกบ่คะ ก็ตามด้วยของลูกสาวค่ะ เขาซื้อให้สามีเพชร เดี๋ยวให้มาเขียนเอง ส่วนตัวนี้สำหรับเพื่อนเพชรค่ะ <laughs> เอาเฮ็ดน้ำโซดาค่ะ เวลาเพื่อนมาเยี่ยมบ้านเนาะค่ะ เพชรมีเครื่องเฮ็ดโซดา อะไรประมาณนี้ โอเค เรียบร้อยค่ะ นี่แหละค่ะ สิ่งที่เพชรซื้อมามื้อนี้ ใช้เวลาหลายชั่วโมงคือกันกว่าจะเลือกหาซื้อของขวัญนะคะ เหนื่อยเหลือเกิน บางคนก็ใช้อิหยังก็อินเทอร์เน็ตอย่างเดียว ส่งปุ๊บส่งปุ๊บเรียบร้อยค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ